ยายเดินเล่นเดินยายเดินเล่น
ไปนั่ง
ไปนั่งอยุใส่เท่า จะไปนั่งอยุใส่
เสียงหน้าอยู่ไสล่ะ
หน้าถึงหน้าบ่มี
วางอยู่นี่
เขาลือแล้ว โอ้เฮียนเฮียนพุ่นน่ะ
บ่มี อันนั้นเป็นเฮียนจะยางกับเฮียนแม่นบ่เอายางกับเฮียนเนาะ
นี่เป็นนางพี่ไหมพูนเก้าอี้พูนไหม
ไป
วางวางเฮาวางเฮาเสาอยู่ไสสิ
ไปเลย
พูนอยู่พูนนี่มันนางเล่นบ้านน้องมดอยู่
ไป
เดี๋ยวค่อยกลับไป
เดี๋ยวค่อยขี่รถกลับไปพร้อมกัน
เอออยากออกกำลังกายพ้นค่อยบ่ขา
อ่าเดินเล่นก็ได้เดินเล่นแถวๆนี้
มันขาค่อยบ่เจ็บเนี่ย
จะจับ
หึ
ฮะ
ไม่ต้องจับ
กินยางอึดเดี๋ยวเดี๋ยวไปดอก
นี่อย่างก็
นั่งอยู่นี่
อ๋อนี่จะไปนั่งอยุพูน
นั่งนี่ก็ได้ดอกตุ
เออนั่งนี่ก็ได้ดอก
อ๋อนั่งนี่ติ
มันค่อยเย็น
มันจังโฮม
อ๋อเอาตั้งถอยตั้งถอย
เออ ตังนี้มึงนั่งนี่เขา
ตั้งถอย
โอ้ย
ตังนี้
เอาถอยดากนะนะเอามาใส่เขา
นั่งลงตังมานี่
เอาตรงนี้แม่นบ่
เออ
เออ
เออเอาเอาเดี๋ยวนั่งได้บ่อึบ
โอ้ต้นแต่
ต้นแต่อ่านี่ตางเฝ้ายายอยู่นี่นะ
เอายา เอายาออกให้มันแน่มื้อเนี่ย
แก ยายบอกว่าเอาหญ้าออกให้มันแน่มือเนี่ย ตรงนี้ ให้มัน
เอากล้วยเอายาออก
โอ้โหด้วยตังมันมาเฝ้ายาย ตังเกินไปแล้วนะผ้าของยาย
โอ้ย
เอ้ยเอาของเทา
ไม่
ไงจัดการเลย
พอกล้วยเอายาให้มันเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เอามาทำให้เพราะว่าตรงนู้นทำอยู่ตรงนู้นอยู่ มันมีหลายที่เถาเถาทาอยู่นี่เด้อให้ตังเฝ้าอยู่นี่นะ
ที่ปวดเหี่ยวเดี๋ยวดู
เหนียวเลยเพราะว่าใส่แพมเพิร์สอยู่